I will run, I will climb, I will soar.
อย่าลืมกดติดตาม
I'm undefeated.
เพื่อเป็นกำลังใจให้แน่เด้อครับ
Out of my skin, pull the cord.
เพื่อนๆในวงการเนี่ยเขาจะรู้ดีนะครับว่าเหรียญไหนมีราคาและเหรียญแบบไหนที่มีราคาสูง จริงๆแล้วเนี่ยเหรียญเนี่ยนะครับถ้ามีความพิเศษจริงๆเป็นที่ต้องการของนักสะสมจริงๆแล้วก็เป็นเหรียญที่หายากจริงๆเนี่ยราคาหลักหมื่นก็มีหลักแสนก็มีนะครับเพื่อนๆอย่างปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามเนี่ยบางร้านเนี่ยให้ถึง ห้าแสนเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆเป็นเหรียญที่หายากสำหรับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญกาญจนาภิเษกปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าเหรียญที่สร้างขึ้นมาเพื่อเฉลิมฉลองในงานคลองศิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปีในรัชกาลที่เก้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชเหรียญนี้จะมีด้วยกันสองแบบนะครับก็คือพระเศียรเล็กกับพระเศียรใหญ่นะครับแต่ลักษณะของเหรียญแบบนี้เลยนะครับรอบนอกจะเป็นนิกเกิลนะครับเป็นเงินสีขาวรอบในจะเป็นสีบอลเงินบอลทองนะครับขอไปเป็นสีบอลทองเป็นสีเหลืองนะครับแต่สำหรับพระเศียรเล็กนั้นนะครับเป็นเหรียญที่ผลิตที่ประเทศไทยบล็อกของประเทศไทยผลิตที่โรงกษาปณ์และเนื่องในการเฉลิมฉลองเนี่ยเป็นปีที่ต้องการของประชาชนมากที่สุดนะครับเลยต้องผลิตให้เยอะขึ้นนะกองกษาปผลิตไม่ทันเลยต้องจ้างบริษัทห้างร้านต่างๆนะครับมาช่วยกันผลิตในพระเศียรเล็กเนี่ยนะครับออกมาแต่พระเศียรใหญ่เนี่ยจ้างต่างประเทศนะครับก็คือจ้างอิตาลีผลิตไม่เพียงพอนะครับไม่เพียงพอจนต้องมาจ้างบริษัทห้างร้านมาช่วยผลิตนะครับเพื่อที่จะให้ทันในงานเฉลิมฉลองเหรียญนี้นะครับถ้าเป็นเหรียญใช้จ่ายหมุนเวียนทั่วไปเนี่ยนะครับเป็นเหรียญปกติทั่วไปเนี่ยราคาจะไม่แพงนะครับถ้าเท่ากับหน้าเหรียญนั่นเองนะครับแต่ถ้าเป็นแบบนี้นะครับเป็นเหรียญที่หายากแน่นอนนะครับเขาเรียกพระเศียรเฉียงนะฮะเป็นเหรียญที่ผิดพลาดในการผลิตนะครับอันนี้เป็นของแท้นะครับไม่มีการผ่าไม่มีการเจียนะครับเพื่อนๆคนไหนมีติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเป็นเงินเป็นทองแน่นอนครับ